ก็โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้เที่ยงคืนนะ แล้วเราก็จะมาดูกิจกรรมใหม่นะว่ามีอะไรบ้างนะ เข้ามาเลยนะครับผม นี่ มันก็จะมีพวก อะไรวะเลื่อนขั้นสิเลื่อนขั้นใหม่นะครับ นี่ดูดิชุดอย่างที่ คือผมไม่มีเพชร อันนี้คือรหัสรองอะรหัสหลักผมไอเนี่ยแล้ว เนี่ยดูดิอย่างที่รหัสหลักผมก็ยังไม่เติม แต่ว่ามันแจกอีกอันนึงอะ ดูมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง โอ้ คือยังไม่มีกิจกรรมใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ เนี่ยคือรหัสไก่มากอะ นี่ เห็นเปล่าทุกคน เห็นเปล่า แจกอะไร สกอตจี อย่างเฟี้ยว ดูดิรับเลยครับผม
ว้าว
กดรับเลย สวมใส่ ได้24วัน เอ้ย 24ชั่วโมงครับผม <laughs> เล่นผ่านได้24ชั่วโมงอะเนี่ยดูดิ คือเนี่ยไง รหัสหลักของผมมันได้แล้วไง เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนรหัสหลักนะ เราก็มาอยู่ในรหัสหลักแล้วนะทุกคน เนี่ยดูดิ อย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ย เฟี้ยวจัด เนี่ยรับได้ทุกคนนะ มัน24ชั่วโมงอ่ะ หมดพรุ่งนี้มั้ง กิจกรรมเนี่ยอย่างที่รหัสหลักผมมีชุดก็จิไม่มีไอ้เนี่ยเลย ไม่มีชักชุดเลยเนี่ย ตัวนี้ก็ได้แค่มา24อ่ะ ดูดิ อย่างเท่อะเฟี้ยวจัด เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรม ใหม่ เดี๋ยวผมจะ ยังไงจะมาบอกอีกครั้งนะทุกคน เดี๋ยวก็จบแค่นี้แหละ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วย ไปนะครับผม บ๊ายบาย